ว่าไงพี่ พี่ขอตังค์หน่อยดิ
ขอตังค์
ใช่ตอนนี้ผมไม่มีเงินตีอาวุธเลย
พี่จะตีอะไรพวกนี้มันจัดการนี่
ไม่เขาให้ผมมาแค่นี้พี่
ให้มึงมาเท่าไหร่
ขาดอีกประมาณ3 ล้านติด
3 ล้านติด
ใช่
เซรั่มมึงให้มันเท่าไหร่เนี่ย
ให้500,000ขาดอีก3 ล้านพี่
500,000
กัน
ใช่
ครับสภาครับ
ไอเซรั่มมึงอยู่เนี่ย
อยู่ครับว่าไงนะ
มึงให้มันทำไมมึงให้มันแค่500,000เองอะ
นิดเดียวไงเราตีนิดเดียวตีนิดเดียว
ก็ ตีอยู่ไงนะ
อ๋อ
แต่ขอพี่เพิ่มไง อยากได้รถซิ่งสักคันหนึ่งอ่ะพี่
ไม่เอารถกูดิ
มีปะ ไอ้คันไหน
ข้างหน้าน่ะ
คันไหนอ่ะ
เอาไปลองดิ
ไม่เอาเดี๋ยวโจรปล้นผมอยู่ผมไปไกลอย่างที่นี่ไม่ได้
ปล้นไม่ปล้น
ไหนคันไหนคันไหนไปดูกันไปดูกัน เอาแบบหนีตำรวจได้นะ
นี่หนีได้
ไหนอะไปดูหน่อยไหนพี่ดูหน่อย อันไหนวะ
นี่ไง
คันไหนพี่ คันนี้เหรอรถอะไรเนี่ย
ปากกานี่
เนี่ย มีกี่คันในประเทศอ่ะ
คันเดียว
เอามา
เอาไปเลย
ไหนอะ กุญแจ
ไม่อะรถมันหายไปจากคลังกูนี่ใครเนี่ย
ไหนวะ
แกล้งลุงเหรอ จัวเลย
เฮ้ย
พี่ช่วยด้วยดิ
ขายเงินแดงครับ
พี่ช่วยหน่อย
อะไรนะ
ช่วยหน่อยดีดูดิ
มันไม่ใช่อย่างที่มึงคิด
ใครเนี่ย
พี่ช่วยหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงต้องพูดแล้วเดี๋ยวมันไอ้นี่
ใครวะเนี่ยใครลุง
ฮะ
ไอ้ลมหนาวปะเนี่ย
นักศิลาสวัสดีครับ
สวัสดีครับใครนะไปหวังเหรอ
ครับครับนะ
ขายเงินแดงครับ ปูนขายเงินแดงครับ ขายปูนขายเงินแดงครับไม่ต้องเหนื่อยครับไม่ต้องเหนื่อยขับรถครับผม
สถาแก้กูได้เหี้ยดำไปสัตว์
สวัสดีครับหนู ชื่ออะไรอ่ะ โอ้โห ตาขาวตาดำหายด้วยโอเคครับ
ลุงเอาปูนป่ะลุง
กูมีเยอะแล้ว
มันต้องตีของเยอะลุงแค่นั้นมันไม่พอหรอก400 ชุดลุงอ่ะ
มึงขายแพงป่ะ
ใครเนี่ยลุง
มึงขายแพงป่ะ
1,200
ใครเห็นนะ
ลุงแม็กครับลุงแม็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ
1,200ลุง1,200
มี3 ล้านอ่ะพอป่ะ
ลุงตีอะไรครับเนี่ย
โอ้ย
ตีไม้กอล์ฟครับ
ลุงใครมาใส่ตูดให้ลุงอ่ะ
ลุงติดบ้างยังครับลุง
ยังไม่ติดเลยครับเนี่ย มันติดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ตกใจเฉยครับลุง ตอนลุง
อะไรนะ
หรือจะเชื่อ
เซล่าตามหายตีหน่อยดี
อยู่ไหนอะลุง
มันน่าจะมาแล้วมั้ง
ลุงแม็คครับแฟนผมขุดเรื่องคนเก่ามาล้อเล่นกับเพื่อนแต่ผมไม่ชอบผมก็เลยบอกแฟนผมไปแต่เขาหาว่าผมลืมคนนั้นไม่ได้ทั้งๆที่ผมไม่ได้คิดอะไรแค่ไม่ชอบผมควรทำไงดีครับ
มันน่าจะมาแล้วอะ อะไรนะ ลุงแม็คครับแฟนผมขุดเรื่องคนเก่ามาล้อเล่น กับเพื่อนขุดเรื่องแฟนเก่ามาล้อเล่นกับเพื่อนแต่ผมไม่ชอบผมก็เลยบอกแฟนผมไปอะไรวะว่าเขาลืมคนนั้นไม่ได้ทั้งที่ ทำใจครับง่ายๆเลย ใครไอ้ดำไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูแตกข้างนอกจริงนะมึงไอ้เหี้ยกูยอมอ่าน spoil เลยไอ้สัตว์
กำลังจะถามเลย ผมกำลังจะถามเลยว่าเห็นอยู่ประเทศนู้นนึกว่าลุงไอ้
แกล้งจัด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ได้
ทำอะไรเนี่ย
มันเปลี่ยนเป็นหญิงทำไมอะด
มันเปลี่ยนตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วไปเรื่อยก็อยู่แบบสงบสงบไง คนจะได้ไม่ต้องมาหากูไม่ต้องมาคุยเรื่องนู่นเรื่องนี้อย่าปวดหัว
เอาเหรอ
ำมีพอจะมีสัก 200,000มาละลุงถาม
หนีแม่งเลยสัตว์
ไม่ทำไมมึงไม่เปลี่ยนให้พี่ศิลาบ้างอะไอ้เหี้ยแต่เขาจะได้ไม่รับรู้เรื่องอะไรอะ
นี่เมื่อกี้ ผมเพิ่งโดนปรับมาเลย500,000เห็นปะไอเตล่ามึงเห็นที่เขาประกาศเรียกกูปะ
เออเห็น
กูใส่หน้ากากไปแทงมัน พอมันสลบแล้วกูถอดหน้ากากแล้วปล้นมัน
<laughs>
เรียบร้อย โดนซะไอ้เหี้ย กูเอาแม่งก่อน
มันเรียกกูมาทำไมวะเนี่ย
ใครเรียก ใครเรียกลุใครเรียกน้ำมา
ไอ้ฉี่อ่ะ
ไปแล้วมันไปแล้วนะ มันไปซ้อมแล้ว
ผมเตรียมอาวุธ 400ชุดอะพี่รอเลยชาตินึงอะ
เฮ้ยไม่นานมากที่นี่
ใช่เหรอ
แกงก็เสร็จแกงก็เสร็จ มึงจะเอาอะไรอ่ะอาวุธอ่ะ
เอารถผมจะเอารถ
ไม่กูถามถึงอาวุธไอ้เหี้ย
ก็จะเอารถจากพี่ไง
เอารถคันนั้นนะ
ใช่คันไหนก็ได้ที่มันหนีตำรวจได้อ่ะไอ้คันวัดหนึ่งมันหนีไม่ได้อ่ะ
คันไหนนี่คันไหนหนีไม่ได้นะ
ไอ้วัดหนึ่งอ่ะ
วัดหนึ่งมันหนีไม่ได้
ใช่ มีคันที่แบบมันเฟี้ยว
อย่างนั้น
มีใครขายเพชรไหม
ไหมอ่ะดูแบบเข้ากับผมอ่ะสปอร์ตอ่ะ
ขายเม็ดเท่าไหร่ครับ
ก็นี่ไงมึงคันนู้นแล้วก็มีใบนิดเดียวเอง
อ๋อเอาคันอื่นเดี๋ยวพี่มีปะแท็กซื้อแท็กให้คันหนึ่งดิ
เขาถ่ายเท่าไหร่อ่ะ
มีใครขายเพชรไหม
แท็กไม่มีเด
แล้วมันมีคันไหนบ้างอ่ะ
เอา C8 ปะล่ะ C8 ดีกว่าแท็กอีกตอนนี้
เอา C8 เอา C8 เอา C8
แป๊บนึง
48
48ถ้าตอนนี้ซุปเปอร์คาร์น่าจะเฟี้ยวสุดครับถ้าไม่ใช่รถประมูล
กี่ล้านกี่ล้านอะตอนนี้กี่ล้านอะ
4ละ5 ล้านครับ
อุ้ยเฮียพี่โคตรเฟี้ยวพี่เอามาหน่อย
ราคาเต็มนะ
เฮ้ยมึงเบิกไอ้นี่ให้กูหน่อยเดี๋ยวไอ้ไฮเบิกให้กูหน่อย5 ล้าน
เฮียของจริงจัด
ฮะ
<laughs> ของจริงจัด
ได้เพชรมากเลยอะ ไอ้เหี้ย มันได้ง่ายขึ้นจริงนะ
ติดต่อไอตีได้ไหม
เอามาให้ที่ตู้หน่อย
ไม่ตอบเลยครับ
อันนี้พี่ให้ผมไปซื้อเองเหรอ
เออมึงเอามาออโรล่า
แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่เมื่อกี้
เดี๋ยวผมถามไอ้ดักแชทเผื่อเขาอยู่แลนเขียว
พี่ขุดเหมือง2 ทุ่มเมื่อวานยันตอนนี้4 ทุ่ม
โจรมาอีกแล้วลุง
เออมาแล้ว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 ไอ้ย่า เดี๋ยวไปคุยกับโจรก่อน
เก็บของ
นี่ไงก็เดี๋ยวให้มันเทรดคืนมา
แม่งมาอีก
โจรไปปล้นข้างในบ้างดิครับผมไม่ค่อยเห็นเลยอะปล้นข้างในบ้าง
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ไอสัตว์
เกลียดซื้อโทรศัพท์ใหม่แม่งปล้นผมไปกี่รอบแล้วเนี่ย
เฮ้ยโจรมา
จะล่าไปให้ปล้นไอ้ดาแกนดิ ไอ้เนี่ยไอ้หลุยไอ้
ขอโทษนะครับไอ้ไม้พูสีขาวๆมันต่างกันยังไงอะครับมันมีสองอันอะ
อะไรนะครับ
ต่างกันที่สีครับ
อ๋อต่างกันที่ <laughs>
ไอ้ภูไหนครับ
มัน ไอ้ไม้พูอะครับมันจะมีพู
ป้าช่วยผม
อ๋อ
BGN กับพู Q อะครับ
ด้วยป้า
ลุงครับเอาเงินไหมครับผมน่าจะไม่รอดอ่ะ
รวมด้วยช่วยกันเลยมา
มันตีได้แค่ภูขับครับภู BG น่าจะเป็นของพวก
ไม่เอา เดี๋ยวผมพาออกก็ได้ผมพาออกก็ได้
MC ครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
แต่เดี๋ยวพาออกเอ้ยเซร่าพาเขาออกหน่อยดิ
ไม่มันก็เหมือนกันแหละครับมันเหมือนกัน
มาเดี๋ยวไปเดินด้วยกันไหมไปเดินด้วยกันไหม
โอเคครับขอบคุณครับ
ไปไหนนะ
ป้าอย่าเลย
เดินด้วยกันป่ะ
ผมดูท่าแล้วแม่งตายกันหมดเลยพวกเราอะ
เดินไหมเดินไหมเดี๋ยวไปกันดูไว้เนี่ย
ผมไม่รู้ดิโจรพวกไหนอะตอนเนี้ย
ลุงเอาเงินไปไหมครับผมว่า
เชี่ยเซล่า
ผมไม่รู้ด้วยโจรพวก
น่าจะโดน
เอามาก็ได้
ไหนเนี่ย
แกงขึ้นใหม่มีไม้ผู้แดงแล้ว
เลขอะไรครับ
2553 253
พลังกาชามัน
ดูดิ
สบายตาขึ้นเยอะ
น่ากลัว
ขอบคุณ
หลังจากไม่
ป้าอย่าไปเลยป้า
ครับ
ต้องเห็นผี
พวกเราตายกันเต็มเลย
นี่ไม้ผู้แดงแล้ว
น่าจะไปไม่ได้
แก๊งอะไรครับ
ใช่เหรอ
แล้วอะ
อะไรนะลุง
แก๊งอะไรมีไว้ผู้แดง นะ
นี่ไง
SMD
ฝ่าไหมผมจะได้ใส่เกราะ
SMD เหรอ
เออ
โอ้ยนะตีไม่เป็นหรอกตรงนี้
เฮ้ยมึงไม่รู้หัวกันเอาโจรน่ะไปเอาดิไปเอา
อ่ะ
ฝ่าไหมฝ่าไหมผมจะได้ใส่เกราะ
โจรดิ เนี่ยฝ่าเลยไปเลยไปเลยเนี่ยเข้ามาแล้วไปดิไปดิไปดิเอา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 ดิโชว์หน่อยโชว์หน่อยเฮ้ย
เฮ้ยเอาดิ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  เอาดิ
อ่ะมึง
ใส่ก่อนแล้วว่าใส่ก่อนแล้วว่าเนาะ
เฮ้ยมึงโดนตีมึงโดนดึงบัตรโปรเทคนะมึงตีเขาอะ
ดิ
เอาว่ะเอาว่ะ
เอ้ย ในเลเวลนะ
เอาว่ะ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  เฮียคนมันเด้เฮียไม่มีอาหารตายดูตลอดเลยเว้ยตรงเนี้ย
เลเวลเรื่องปกตินะปล่อยเลย
เดี๋ยวเปิดเองมา
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
โจรโคตรเยอะ
เอาดิมึงดูโจรโคตรเยอะเอาดิ
มา
กลัวตาย
เฮ้ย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 
เรียบร้อย
เฮ้ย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 
5 เดือนแล้วนะครับลูกพี่
เฮ้ย
ตาย
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
<laughs> โดนเม็ด <laughs> เรียบร้อย
สุดยอดสุดยอดโจสุดยอดเลยสุดยอดเลย FC ว่ะ FC ว่ะอยากขอลายเซ็นจังเลย
ไอ้เหี้ยอยู่เฉยๆ
เสียงไปไหนโทนี่เลยวะ เนี่ยไอเนี่ย
ไม่ใช่อะไม่รู้ใครเนี่ยผมไม่รู้เรื่องใคร
สัตว์เอ้ยกูไม่ได้แต่งชุดมาด้วยกูควักปืนก่อน
พี่กลัวโจรเหรอ
นาควักสันในใครครับไม่ยิงใครเขาจะปล้น
เงินกูเยอะด้วย
น่าจะดูไว้ว่ะผมว่า
ซึกเขาใช้ตู้อยู่
ไม่ใช่ครับ ไมค์เมื่อกี้ไม่ใช่แน่นอน
ไม่ใช่เหรอ
ไอสัตว์ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่แม่งโคตรเลวเลยว่ะ
เสียง คีย์บอร์ดเข้าหนักจัด ไม่มีใครที่แบบหนักขนาดนี้
เซล่ามึงดูดิ
อะไรนะ
แม่งปล้นเสร็จเก็บอุ๊ยอ้าวเรียบร้อยี่คนตะกี้ที่ถามไอ้ภู
เช ย ของจริงจัด ของจริงจัดของจริงจัด
โอ้โห
โทเทค กรีดร้อง
<laughs>
เจอบัตรโปรเทคกรีดร้องหมด
ไอ้เหี้ยเข้ามาตายเลยไอ้สัตว์ดูดิไอ้เหี้ยเข้ามาแล้วปล้นเลยอ่ะ ของเยอะ
ของเยอะ หิวจัด โปรเทค
กูอยู่คนเดียวกูตายแน่กูกล้าพูดเลยไอ้เหี้ย ไม่เหลือไอ้สัตว์ดูทรงแล้วอะ
โหจะเผลออุ้มใครเนี่ย
ผมยังตีมันไม่ติดเลยแต่ผมตีมา100 ชุดแล้วเนี่ย พี่ดาไปทำอะไรก่อนได้พี่
นะกูยังไม่รู้เลยเนี่ยไอ้เหี้ยนั่นเรียกกูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย กูหาคำตอบไม่ได้รอเงินไงเดี๋ยวรอเงินให้เอ้ยมายังอะเงินอะ
ได้แล้วไอ้ แล้วพี่บอกอ่ะส่งข่าวมาไปวันไหนอ่ะไอ้นั่นไหนที่หนึ่งอ่ะ
อะไรนะรอเขาฟาร์มอยู่
ไอ้ที่ไป อ๋อ แล้วเราจะมีอาวุธเหรอถ้าเราไปอ่ะ
มีดิ
แล้วเจอใครอ่ะ
ฮะ
เจอใครอ่ะ
เจอแกงกล้วยหอม
อืมเยอะไหม
20เรามี11
20มี11
แกงน้าชื่ออะไร
ผมขอเอาไอ้ตีไปด้วยเด็คนหนึ่ง
โหเขาไม่ให้ทะลุไปเยอะดิเนี่ยมันติดตรงเนี้ยไม่งั้นก็ไปกันเยอะแล้ว
ก็มาคนเดียวเอง คนเดียวไงคนเดียวไง
เดี๋ยวลองถามดูเดี๋ยวลองถามดู
เราก็ใช้ชื่อกล้วยหักมุกดีนะ
ไม่มันจะไปนี่อะดิมันจะไปชื่อไอ้นี่เลยดูไว้เลยเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่เอาดูไว้
ใช่เหรอ อ๋อ เอาอีกแล้ว
ดูไว้ออสตา ไม่ว่าถ้าไปดูไว้ก็ผมเข้ามาเดี๋ยวผมก็อยู่ดูไว้แล้วไงที่เนี้ย ก็ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนี่
อืม อะไรนะ
ไม่เดี๋ยวผมมาเข้าสล็อตดูไว้แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว
เออแต่ว่าเอาเหรียญมาให้ด้วย
เดี๋ยวเอามาให้
อยู่ที่เฉินหมดแล้วครับเดี๋ยวน่าจะหลังซอง
คิลเลอร์คอยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อุ้มไปกี่ศพวะน่ะ
มันลุ่มไปไหนอ่ะมันลุ่มไปไหนพี่
กี่เหรียญนะ
ได้แค่30กว่าเองครับนะ
ไม่มันอุ้มศพเอาไอ้นี่ เอาเหรียญขึ้นแก๊งอยู่โต๊ะครับ
ไป 60 ประมาณ 60กว่าๆครับ
กูไม่ได้ใส่ชุดมาด้วยกูเสี่ยงตายมากเลยตอนเนี้ย
ไม่มันอุ้มศพไปได้ด้วยเหรอพี่
อุ้มศพไปไหน
ตะกี้น่ะ
อ๋อไม่ได้มันหมายถึงว่าตีกันปกติ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าจะเพิ่มจำนวนคนในแก๊งอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็ต้องไอ้นี่ เอาให้มันเลยเอาให้แม็กเลย
ลุงต่อเลยครับ
อ่า253ครับ
พี่ครับ5 ล้านอ่ะเดี๋ยวนะไม่มีนะ253
255
2553
553
55โอเคครับ
2553
นี่ครับ5 ล้าน
โอ้ยขอบคุณครับแล้วเงินเก็บไหนเนี่ย
เดี๋ยวผมพาไปเก็บ
เฮียโจรได้ไปรวยเลยนะไอสัตว์
เดี๋ยวนะแป๊บนึงผมไม่มีรถพาผมไปเบิกรถแป๊บนึงครับ
เออมาไป พี่เซรถอยู่นี่พี่
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งไป
กูดูรถกู
พี่ 5 ล้าน
เออมันไม่มีใครปล้นมึงหรอกมึงเชื่อกูดิ
ที่5 ล้านเลยนะ
ฮะโอ้โหมึงรุ่นพ่อมาแล้วมันไม่มีใครปล้นมึงหรอก
<laughs> มันไม่ใช่เงินผมปะดิ เออถ้าเป็นเงินผมมาได้ ไอ้ดำมาละไอ้ดำมาละ
ไหนโจรไปไหนละ
ว่าไงตัวเองเป็นไงบ้างคะ
โจรไปไหนละ
เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้าง
ฮัลโหล ฮัลโหลไหม
อืมสบายดีไหม
ไม่ลุงโจรไปไหนแล้วผมมาหาโจรเมื่อกี้
โดนไปแล้ว
โอ้แล้วลุงไม่โดนแดงได้ไงอ่ะ
ก็กูจะโดนได้ไงกูตีของอยู่
อ๋อลุงครับอยู่นี่หว่าเออใช่ลุงจะตีอะไรอ่ะ
งานกดประเทศบ้างนะ
ก็รู้ก็ใครจะไปรู้ว่าลุงยืนตีอยู่ตลอดอ่ะจริงปะล่ะผมก็คิดว่าแบบลุงคนเดินไปหยิบของที่ตู้บ้างอะไรอย่างนี้
กูตีตลอดได้ไง ไม่มี กูไม่พลาดขาวอยู่ที่นี่ตลอด
โอ้ยมาไม่ทันเหี้ยแม่ง
มึงถามมันดิไอ้เหี้ยเฉินมันเรียกกูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ตีชุดแล้วลุงตีไปกี่ชุดละ
120
เสียงผมได้อยู่ว่าเมื่อกี้
ถามไอ้เซล่าเดี๋ยวว่ามันเรียกกูมาทำไม
ได้อยู่ที่รัก
จะรอแม่งให้หมดไอ้ที่พวกที่แม่งไอ้เหี้ยผู้ชายบ้ากามที่วัดอ่ะ
ได้จ้าคิดถึงนะจ้า อืม
ก็นี่ไงเนี่ยคือเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่ามาเอ้ยกูหัวแตกกูงี้งั้น
เอาใบเบมายืมก่อนสิ เอาใบเบมายืมก่อน
ไอ้ดำกูจ้างพี่เลี้ยงแล้วนะ
อ่ะเท่าไหร่
อะไรนะครับ
จ้างพี่เลี้ยงแล้วสบายขึ้นนะ
แพงอยู่นะ
จ้างพี่เลี้ยงแล้วสบายขึ้นอ๋อ
120,000 เอา120,000 เอา
เออ
หมายถึงลูก
มีเพชรสัก
ไม่เอาบ้างเหรอ
20ไหม ได้เลยนะเนี่ย
จ้างพี่เลี้ยงนี่คือ
เฮ้ยเอามา 20 เอ้ย18
มาเลี้ยงลูกหรือเลี้ยงพี่ครับ
เลี้ยงลูกดิ
อันพอดี
ไม่ใช่หรือเปล่า
เอามา
เอาไอสัตว์
เดี๋ยวกดให้ไม่นานขอตีปุ๊บแล้วก็ไปเลย
พี่ของจริงสุดแล้ว
89047
เมียนั่งเบาะข้างคนขับ
89047 เอ้ยไม่ใช่
พี่เลี้ยงนั่งตักคนขับยี่
เลข 2298
อดสด
มันเบอร์
เดี๋ยว รุ่นแม่กูเดี๋ยว
นั่นแหละใบเบด้วย นั่นแหละ
แม่งผมว่าเดี๋ยวโจรแม่งมา
ขอตีแป๊บนะ
ผมรอหนัวแม่ง
เซล่า กูกลับก่อนนะเหี้ยนานเกิน มันทำอะไรอ่ะ ไม่ใช่มันอ่ะนานเกินไอ้เหี้ยเฉิน
เฉินมันจะมาตรงนี้เหรอ
ใช่เดี๋ยวมันออกมาโจรเยอะมึงไหวหรอ
ลุงไหวลุงเดี๋ยวดูเลย
เดี๋ยวกูดูเดี๋ยวกูดูเดี๋ยวกูดู
ผู้ชายบ้ากามอย่าง เหี้ยเฉินน่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวแม่งทักผมก่อนเลย ผมแกล้งยีอยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวมันยังไม่มามันไปซ้อม
แค่นี้มันโทรคุยกับน้าอยู่เนี่ย
มีไวเบขายไหมครับฮัลโหล
ใช่หรอ มันไปซ้อมแล้ว
มีไวเบขายไหมครับพี่หนุ่ม
ไม่มีครับผม
ซื้ออันละ500,000
เฮ้ยเดี๋ยวกูเข้าดูไว้แล้วนะดำกูไม่อยู่แล้ว OVER อ่ะโทษทีนะ กูจะล่อมึงเองกูจะเอาโทรศัพท์คืนมึงเอากูไปเครื่องหนึ่งอ่ะ
เอ้ย <laughs> ผมมาพร้อมอยู่แล้ว แต่คือตอนนี้ว่าผมอยู่แบบสงบอยู่
อ้าวเหรอ
บ้านเพราะบ้านมันอัพต้นเดือนก็เลยรอ
อ๋อ แนวไหนอะบ้านแนวไหนอะ spoil ได้ปะ
ป้า
ไอ้แม็กเดี๋ยวมึงเอามินิมา trade คืนกูด้วยนะ
อย่าว่าแต่ spoil เลยครับ
ได้พี่ได้พี่
ผมไม่รู้เลยผมไม่รู้เลยครับ
ตีเวแปะแตกว่ะเมื่อกี้
ประมูลบ้านปะ
นั่นไม่ได้ประมูลครับ
โคตรเหี้ยเลยโอ้โหเกลี้ยงเลย
เป็นแบบแย่งชิงตีแย่งกัน
อ๋อชี้ก็ตีอ๋อ
ได้
มีโจรนะเมื่อกี้โจร4-5ตัวเลยโจรอ่ะ
เฮ้ยไอ้ดำมันอยากได้โจรอ่ะโจรอยู่ไหนอ่ะโจรไปไหนละ
ไหนโจรอยู่ไหน
โจรอยู่ข้างนอกครับ
ข้างนอกข้างนอกไปดิไปดิไปดิ
เจล่าไปเอากูดิ
แต่ตอนนี้มันไปแล้วครับ
ไม่รู้พวกใครดิ
มันต้องใส่หน้ากากว่าวะไอ้เหี้ยกูสับสนก็กดไปเหี้ยแล้วถ้ากูแทงโจรกูต้องใส่หน้ากากว่าวะเนี่ย
ไม่ ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นตะกี้นี่เขายังไม่ใส่กันเลยหน้ากาก
ตัวด้วยโคตรเหี้ย
ถ้าเกิดมึงปล้นน่ะ ต้องใส่หน้ากากห้ามถอด
มึงเด็กไหนเนี่ยมึงรู้กฎไหมเนี่ย
ไม่ลุงกฎที่ผมไม่ได้ออกแอดมินมันประชุมออกกันเองแต่แค่
ต่อ
มันไม่เคลียร์ครับ
ก็คือถ้ามึงปล้นน่ะถ้ามึงเป็นโจรน่ะต้องใส่หน้ากากตลอดเวลาห้าม
แต่ถ้าแทงโจรไม่ต้องถูกไหม
ใช่ถ้าแทงโจรก็ไม่ต้อง
เจะเราไปเก็บตังค์ก่อนปะ ว่าเราไปเก็บตังค์ก่อน
เก็บตังค์ก่อนได้ครับ